ประวัติ แบงค์ ณฐวัฒน์ ธนทวีประเสริฐ แบงค์ ณฐวัฒน์ ธนทวีประเสริฐ นักแสดงชายชาวไทย เกิดวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2546 แบงค์ มีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี พ.ศ. 2563 กับซีรีส์เรื่องบทเพื่อนบทเพลง Friend Forever the Series โดยแบงค์ได้เป็นหนึ่งในนักแสดงหลักของเรื่องทำให้แบงค์เริ่มเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียง ต่อมาในปี พ.ศ. 2566 แบงค์ก็ได้มีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องที่ 2 และได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องราชาวิหก ซึ่งในบทบาทที่เขาได้รับก็ถูกใจเหล่าผู้ชมซีรีส์เป็นอย่างมาก นอกจากแบงค์ยังได้มีผลงานแสดงภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ ซึ่งถือเป็นการรับงานแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกของแบงค์อีกด้วย ด้านการศึกษา แบงค์ ณฐวัฒน์ ธนทวีประเสริฐ ศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีดอนบอสโก กรุงเทพ ผลงานการแสดงภาพยนตร์ ปี พ.ศ. 2566 หุ่นพยนต์ รับบทเนรคุณ ผลงานโทรทัศน์ ปี พ.ศ. 2563 บทเพื่อนบทเพลง Friend Forever the Series รับบท 4 ปี พ.ศ. 2566 ราชาวิหก รับบทอ้าย